สงครามในยูเครนยังคงดำเนินต่อไป นะครับแล้วก็มีการผัดกันรุกผัดกันรับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนย้ำนะครับว่ารัสเซียกำลังล่อยูเครนเข้าให้มาติดกับ เพื่อมีเหตุในการที่จะทำสงครามครั้งใหญ่ซึ่งที่ผ่านมาโดนชุดใหญ่ๆไปแล้ว โจมตีขีปนาวุธอย่างเป็นทางการใช้โดรนที่ไร้คนขับนะครับที่มาจากอิหร่านหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้ว่าการชุมนุมในอิหร่านตอนนี้สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนรุกไปถึงขั้นในเรือนจำสหรัฐขู่ว่าถ้าคนของตัวเองที่ถูกจับกุมในเรือนจำอิหร่านได้รับบาดเจ็บอิหร่านต้องรับผิดชอบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองฮะสถานการณ์ความตึงเครียดในยูเครนกำลังบานปลายมากขึ้นเรื่อยๆและโอกาสจะเกิดสงครามนิวเคลียร์สูงมากเลยทีเดียว เริ่มต้นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจก่อนฮะราคาน้ำมันทรงตัวราคาทองคำปรับขึ้นดาวโจนส์พุ่งห้าร้อยห้าสิบจุดนะครับคาดหวังผลประกอบการไตรมาสที่สาม ราคาน้ำมันนะครับทรงตัวท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนนะครับกังวลเกี่ยวกับเรื่องอัตราเงินเฟ้อและสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังถดถอย นะครับกรบความเคลื่อนไหวเดินหน้านโยบายผ่อนคลายทางการเงินของจีนส่วน Wall Street ปิดบวกจากแนวโน้มในแง่ดีต่อฤดูการรายงานประกอบการของบริษัท ที่มี ทองคำปรากฏว่าตอนนี้ก็มีการปรับขึ้น ในขณะที่เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นฮะเครื่องบิน ซูสามสิบห้านะฮะเป็นไซนิสรัสเซียพุ่งเข้าชนตึกที่ ใกล้กับยูเครนไฟลุกท่วมมีคนเสียชีวิตทั้งหมดหกราย เครื่องบินรบรัสเซียลำหนึ่งฮะพุ่งชนตึกที่พักอาศัยแห่งหนึ่งในเมืองเยสทางภาคใต้ของประเทศนะครับไม่นานหลังจากที่ take off ขึ้นสู่ท้องฟ้า ก็ลูกบอลไฟลุกท่วมอพาร์ตเมนต์ดังกล่าวและส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตหกรายฮะรายสำนักข่าวรอยเตอร์อ้างอิงสำนักข่าวของทัสนิวฮะมีการรายงานเข้ามา ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการเดือดดาล ประณามรัสเซียใช้โดรนพลีชีพนะครับถล่มยูเครนนะครับ อี ยู ร้องจัดการอิหร่านโทษฐานเป็นผู้จัดหา ทำเนียบขาว นะครับเกลี้ยกล่อมนะครับว่าสหรัฐจะหาทางลากรัสเซียรับผิดชอบต่ออาชญากรรมสงครามที่เกิดขึ้นหลังจากที่มอสโกใช้โดรนโจมตีเมืองต่างๆของยูเครน ทำให้ผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นอย่างน้อยสี่รายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในกรุงเคียฟขณะที่สหภาพยุโรปเรียกร้องมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านนะครับโทษฐานจัดหาโดรนพลีชีพ ให้แก่รัสเซียนะครับซึ่งอิหร่านก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นเรื่องจริงในขณะที่สงครามปรมาณูนะครับลีออนมัสก็มีการเตือนว่าตะวันตกเลิกคิดยึดไครเมียนะครับเชื่อปูตินพร้อมใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการปกป้อง ลีออนมัสมหาเศรษฐีหรือ ซี อี โอ ของ SpaceX Tesla นะครับชี้ว่ารัสเซียมองไครเมียในฐานะ ส่วนสำคัญในบูรณภาพแห่งดินแดนความพยายามของยูเครนหรือตะวันตกใดๆในการยึดแหลมแห่งนี้อาจจบด้วยสงครามนิวเคลียร์นะครับพูดกันประจำเลยช่วงนี้เรื่องของนิวเคลียร์ ในขณะที่จีนมีการระงับการส่งออกก๊าซ LNG ให้กับผู้ซื้อในฝั่งยุโรปนะครับแล้วก็เอเชียเตรียมกักตุนรับมือฤดูหนาว รัฐบาลจีนมีคำสั่งให้รัฐวิสาหกิจผู้นำเข้าก๊าซระงับการจำหน่ายก๊าซธรรมชาติเหลว LNG ให้ผู้ซื้อในยุโรปและเอเชียเพื่อเตรียมกักตุนก๊าซให้เพียงพอสำหรับความต้องการภายในประเทศช่วงฤดูหนาวนี้ตามรายงานของสำนักข่าวบูมเบิร์ก นะครับในขณะที่ สาวจีนนะครับมีการปลอมตัวเป็นคนงานชายตามหาเนื้อคู่ในหอพักเฉพาะบุรุษ บางชีวิตเรื่องราวกับละครปรากฏว่าหญิงสาวรายหนึ่งในจีนตัดสินใจปลอมตัวเป็นผู้ชายลอบเข้าไปอาศัยอยู่ในหอพักชายแห่งหนึ่งโดยมีเป้าหมายคือตามหาความรักแท้ที่เธอเฝ้ารอมานาน นะครับก็สื่อมวลชนของ จีนก็รายงานว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงงานอิเล็กทรอนิกส์แห่งหนึ่งในเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน โดยผู้หญิงรายนี้ปลอมตัวเป็นผู้ชายและลอบเข้าไปในหอพักพนักงานชายแต่สุดท้ายถูกพนักงานคนอื่นๆ จับพิรุธได้แล้วร้องเรียนไปยังหัวหน้าคนงานมีผู้หญิงเข้ามาพักอาศัยอยู่ในหอพักของเรา ซึ่งส่งผลกระทบต่อคนงานคนอื่นๆนะที่เกิดขึ้น ในขณะที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับนักวิจัยพัฒนาสายพันธุ์โควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับอัตราการตายสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยบอสตันจุดกระแสวิจารณ์อื้ออึง นะครับ หลังทดลองผสมสายพันธุ์โควิด สิบเก้า จนเกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่มีอัตราเสี่ยงชีวิตสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนูทดลอง นะครับซึ่งก็ยังไม่จบนะฮะสงครามไวรัสยังไม่จบยังไปต่อกันอีกในขณะที่ อี ยู เตรียม ยก ระดับป้องกันโครงสร้างพื้นฐานผวารัสเซียก่อวินาศกรรมนั้นแก้แค้น นะครับยุโรปต้องใช้มาตรการต่างๆเพื่อทำการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานโทรคมนาคมการขนส่งและสาธารณูปโภคที่สำคัญสำคัญอื่นๆจากความเป็นไปได้ นะครับของการถูกลอบวินาศกรรมบูมเบิร์กมีการรายงานอ้างว่าคณะกรรมการ อี ยู จะออกคำแนะนำดังกล่าวในช่วงกลางสัปดาห์ อีกเหตุการณ์หนึ่งอังกฤษก็มีการสอบนะครับสวนเกี่ยวกับเรื่องของผู้ประท้วงฮ่องกงฮะโดนลากเข้าไปซ้อมในสถานทูตของจีนที่ แมส ที่แมนเชสเตอร์ ตำรวจอังกฤษ เปิดสอบสวนกรณีผู้ประท้วงฮ่องกงนะครับถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ลากเข้าไปรุมทำร้ายใน สถาน กงสุลของจีนในเมืองแมนเชสเตอร์ของประเทศอังกฤษระหว่างที่กำลังจัดกิจกรรมประท้วงต่อต้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับกิจกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันชาติจีนเริ่มต้นการชุมนุมนะครับซึ่งเป็นการประชุมสมัชชาใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์ ครั้งที่ ยี่สิบ ณ มหาศาลาประชาคมกรุงปักกิ่งท่ามกลางการคาดหมายว่าสีจิ้นผิงจะรับการโหวตรับรองและรั้งให้เป็นเก้าอี้นะครับประธานาธิบดีสมัยที่สามซึ่งก็ผ่านไปเรียบร้อยในขณะที่ออสเตรเลียนะครับเลิกรับรองนะครับ เยรูซาเล็มตะวันตกเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล ออสเตรเลียเปลี่ยนใจเลิกรับรองเยรูซาเล็มฝั่งตะวันตกเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลโดยระบุว่าข้อพิพาทเกี่ยวกับสถานะของนครศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ควรได้รับการแก้ไขผ่านกระบวนการพิจารณา สันติภาพระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เสียก่อนนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของออสเตรเลีย นะครับบอกว่ารัฐบาลของแคนเบรายังคงเป็นมิตรเหนียวแน่นกับอิสราเอลเสมอขณะเดียวกันก็สนับสนุนทางออกแบบสองรัฐที่อิสราเอลและ รัฐบาลของปาเลสไตน์ในอนาคตอาจจะดำรงอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติภายในอาณาเขตที่นานาชาติให้การยอมรับซึ่งหลักนี้เรียกว่าการแบ่งแยกแล้วก็ปกครอง ในกรณีนักข่าวของรัสเซียนะครับชูป้ายต้านสงครามกลาง ทีวีออกอากาศสดนะครับเมื่อมีนาคมจนดังไปทั่วโลกตอนนี้ปรากฏว่าต้องลี้ภัยเข้ายุโรป สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่ามารีนานะครับนักข่าวรัสเซียวัย สี่สิบสี่ ปีที่เคยสร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลกด้วยการชูป้าย ต่อต้านสงครามในยูเครนระหว่างการออกอากาศในสถานีโทรทัศน์ของรัสเซียและถูกจับขังภายในบ้านล่าสุด สามารถหนีออกจากประเทศได้รับการคุ้มกันในประเทศยุโรปพร้อมลูกสาวนะครับ นักข่าวสถานีโทรทัศน์ของรัสเซียนะครับที่เคยทำข่าวประท้วงสงครามยูเครนฮะระหว่างการถ่ายทอดสดได้เดินทางหลบหนีออกประเทศหลังจากที่อยู่ใน หมายจับของรัสเซียนะครับทนายความของเธอบอกว่า ตัวเธอนั้นนะและบุตรเดินทางออกนอกรัสเซียเมื่อไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ เธอนะครับถูกกักขังบริเวณนะครับ คนทั้งหมดนี้ปัจจุบันอยู่ในยุโรป ในเชิงการวิเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ฮะปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาวิจัยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ซึ่งมีโอกาสตายสูงถึงร้อยละแปดสิบ นะครับนั่นก็คงเป็นคำตอบว่าสงครามไวรัสยังจะไม่จบ นะครับและสงครามไวรัสยังคงจะดำเนินต่อไป เพราะเป็นสาเหตุทำให้ ฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาสามารถขายวัคซีนได้มากขึ้นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะที่เกิดขึ้น นะลีออนมาสก็ประกาศเตือนเรื่องของสงครามนิวเคลียร์ นะครับถ้าไครเมียซึ่งดินแดนที่รัสเซียทำการครอบครองอยู่แล้วก็สหรัฐอเมริกาคิดจะเข้าทำการครอบครอง นั่นมีโอกาสนะครับที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ เพิ่มมากขึ้นแต่ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยตอนนี้ จีน นะครับมีการระงับการส่งออกก๊าซ LNG สงครามในยูเครนยังคงดำเนินต่อไป นะครับแล้วก็มีการผัดกันรุกผัดกันรับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนย้ำนะครับว่ารัสเซียกำลังล่อยูเครนเข้าให้มาติดกับ เพื่อมีเหตุในการที่จะทำสงครามครั้งใหญ่ซึ่งที่ผ่านมาโดนชุดใหญ่ๆไปแล้ว โจมตีขีปนาวุธอย่างเป็นทางการใช้โดรนที่ไร้คนขับนะครับที่มาจากอิหร่านหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้ว่าการชุมนุมในอิหร่านตอนนี้สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนรุกไปถึงขั้นในเรือนจำสหรัฐขู่ว่าถ้าคนของตัวเองที่ถูกจับกุมในเรือนจำอิหร่านได้รับบาดเจ็บอิหร่านต้องรับผิดชอบตอนนี้สหรัฐอเมริกานะฮะจะพยายามเล่นงานอิหร่านก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับสหรัฐอเมริกาพยายามขอให้อิหร่าน นะครับเพิ่มกำลังการผลิตแต่อิหร่านปฏิเสธ ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรอิหร่าน นะครับอ้างว่ามีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในความครอบครองโดยห้ามครอบครองยกเว้นประเทศของตนเอง นะครับ สหรัฐอเมริกานะครับไปคว่ำบาตรอิหร่านไม่พอไปขอเจรจาให้อิหร่านลด ราคาน้ำมันลงเพิ่มกำลังการผลิตมากขึ้นสู้กับตะวันออกกลางอิหร่านไม่เล่นด้วยสหรัฐมีการต่อรองนะครับนอกรอบวันแรกกับการเลิกคว่ำบาตรอิหร่านแต่อิหร่านไม่เอาด้วย สิ่งที่ตามมาคืออะไรนะอิหร่านก็ให้การสนับสนุนลับๆกับรัสเซีย นะครับโดยการส่งโดรนเข้าไปสนับสนุนในการทำสงครามยูเครน สหรัฐอเมริกาจึงจะออกมาตรการคว่ำบาตรเรียกร้องให้ฝั่งสหภาพยุโรป คว่ำบาตรอิหร่านมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมาอิหร่านโดนคว่ำบาตรมาแล้วมากมายไม่ต่างจากเกาหลีเหนือไม่ต่างจากรัสเซีย การคว่ำบาตรเพิ่มยังไม่มีผลอะไรฮะ ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจ ตอนนี้ ต้องยอมรับนะครับ ว่า สภาวะหน้าหนาวกำลังเริ่มเกิดขึ้น ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศพระอาทิตย์ถอยห่างจากโลกเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่ตามมาคืออะไรนะครับทั่วโลกโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปต้องการใช้ก๊าซ LNG และน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้น นะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปฮะ กลุ่ม โอเปก พลัส นะครับที่มีนำโดยซาอุดิอาระเบียและรัสเซียจะลดการกำลังการผลิตถึงสองล้านบาร์เรลต่อวันนั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่าราคาพลังงานจะพุ่งสูงขึ้น ตอนนี้นะครับจีนเลิกส่ง LNG ไปยังประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเอเชียไม่ว่าจะเป็นฝั่งสหภาพยุโรปนั่นหมายความว่าราคาน้ำมันราคาก๊าซพุ่งสูงขึ้นแน่ ในประเทศไทยตอนนี้ควรจะทำอย่างไรนะครับราคาน้ำมันของเรากำลังพุ่งสูงขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนกำลังได้รับความเดือดร้อนในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสิ่งที่จีนทำตอนนี้ คือเริ่มระงับการส่ง พลังงานไปยังต่างประเทศ พลังงานของเราอาจจะมีเพียงพอแต่ราคามันสูงขึ้นนะครับซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปเนี่ยรัฐบาลควรจะถือเป็นนโยบายเรื่องการห้ามการส่งออกเป็นการชั่วคราว นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นก๊าซนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาพลังงานภายในประเทศเพราะ มิฉะนั้นการชุมนุมประท้วงจะเกิดขึ้น ไม่ต่างจากนะครับเยอรมนีไม่ต่างจากฝรั่งเศสที่ประชาชนอดรนทนไม่ไหวเพราะราคาพลังงานมันไม่ใช่ขึ้นเฉพาะน้ำมันนะมันขึ้นแก๊สด้วยแก๊สขึ้นไม่พอสิ่งที่ตามมาราคาค่าไฟฟ้าพุ่งสูงขึ้นด้วย นั่นหมายความว่ามาตรการสุดท้ายที่รัฐบาลต้องทำนะครับซึ่งแน่นอนนะ จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยเนี่ยซึ่งมีการให้ผู้บริหารของปตท.ประธานกรรมการบริษัทลาออกนั่นหมายความว่าสถานการณ์จากนี้ไปเนี่ยนะครับนโยบายที่สำคัญนะฮะที่จะแก้ไขปัญหาพลังงานในช่วงระหว่างนี้คือต้องห้ามการส่งออกเป็นการชั่วคราวเพื่อให้ราคาน้ำมันภายในประเทศนั้นพุ่งสูงขึ้นนะครับขออภัยฮะเพื่อให้ราคาน้ำมันภายในประเทศนั้นลดต่ำลงราคาก๊าซลดต่ำลง นะครับและรวมถึงราคาค่าไฟฟ้าก็จะต่ำลงไปด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น